สวัสดีครับ พบกับผมนันทวัฒน์ บี โอ เอ็ม กับเกม Red Dead Redemption สอง มาก็ห่างหายกันไปนานพอสมควร ก็กลับมาอยู่กับ Red Dead กันอีกครั้ง มาเดี๋ยวนี้ผมจะมาทำการล่าท้าผีกันอ่าเดี๋ยวเรามาล่าท้าผีกันดีกว่าวันนี้ ไม่ได้มาล่าสัตว์แล้ววันนี้ วันนี้จะมาหาดูสิ่งลี้ลับในเกมนี้กันบ้างดีกว่า เออ มาหาดูผีกันวันนี้ โดยจุดที่เราจะสามารถเจอผีตรงนี้ได้จะเป็นบริเวณนี้เลย Blue Water Marsh แถวโซนลากาสนี่แหละ ไอแถบดงไอเคอ่าดงไอเคอ่าโดยจุดที่เราจะเจอได้ก็จุดนี้เลย ตามที่มาร์คถึงเราจะสามารถหาเธอเจอได้ ไป ไปพิสูจน์กันวันนี้ โดยการที่จะเจอเธอได้เราต้องมาในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มถึงตีสามนะอ่าถึงจะสามารถเจอเธอได้ แล้วก็ต้องเป็นวันที่มีสภาพอากาศมีหมอกหนาๆทึบๆด้วยนะอ่านี่หมอกหนาทึบประมาณนี้เลยอ่านี่รอบๆเลยหมอกหนาทึบรอบๆบริเวณอย่างนี้ เราถึงจะสามารถเจอเธอได้ โดยเราจะเจอเธอได้ทั้งหมดอ่าสิบหกครั้งนะอ่าสิบหกครั้งหนึ่งคืนต่อหนึ่งครั้ง ไป เดี๋ยวไปทำการพิสูจน์กัน เคยมีชาวบ้านเล่าขานว่า ได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องไห้ครวญคราง อยู่แถบบริเวณนี้ แต่ก็หาต้นตอของเสียงไม่เจอ เดี๋ยวเราจะไปทำการตรวจสอบกันว่ามันคือเสียงของอะไร
Come back to me.
กลับมาหาฉัน เฮ้ย เสียง เสียงอะไรอะใครพูด
Come home.
กลับบ้าน ใครพูดอะแถวนี้มีคนอยู่ด้วยเหรอได้ยินแต่เสียงไม่เจอตัวครับ อันนี้ไข่ไอเคไม่เกี่ยวโอ้บรรยากาศได้มากเลยเนี่ย นี่ถ้าบอกว่าเป็นเกมผี ผมก็เชื่อเนี่ย <laughs> โอเค คืนแรกได้ยินแต่เสียงไม่เจอตัวอ่ะเดี๋ยวไปคืนต่อไปกันเลยดีกว่า
I miss you.
ฉันคิดถึงคุณ
I miss you so much.
ฉันคิดถึงคุณมาก ผมไม่ใช่พี่มากครับผมอาเธอร์ เธอคิดถึงใคร มาแต่เสียงอีกแล้ววะ มีไหมแถวนี้ ไม่เจอ รอบนี้ก็มาแต่เสียง อย่าพุ่งมานะ
I'm waiting for you.
ฉันรอคุณอยู่
I'm waiting.
ฉันรอคุณ เธอรอใครอยู่ รออาเธอร์เหรอ อย่าพุ่งมานะ พุ่งมาพุ่งกลับจริงด้วยนี่ถือปืนถือปืนขู่เลย ผีก็ผีเถอะ ยิงไส้แตกหมดเลย เหมือนจะไม่มีอะไรนะ มีแต่เสียง ต้องดูดีๆด้วยนี่มันดงไอ้เข้เดินสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มแปดไม่ได้ เดี๋ยวโดนไอ้เข้ลากไปแดก โอเคคืนสองมีแต่เสียง ไหนมีอะไรไหมคืนนี้ มีอะไรไหมเนี่ยทำไมมันเงียบๆวะ เสียงพูดก็ไม่มี เอ๊ะเรื่องหมอกมันไม่หนาพอคืนนี้ เงียบกริบเงียบกริบครับ หมอกไม่หนาพอมั้ง ผีไม่โผล่เลยเนี่ย
I always loved you.
อุ้ย เชี่ย ตรงหน้าเลย
Loved you.
ฉันรักคุณเสมอ โอ้โหโผล่ตรงหน้าเลย
Loved you. She never did.
เธอไม่เคยรักคุณไม่เคยเลย โอ้โห เชี่ยสะดุ้งจริงเมื่อกี้โผล่มาใกล้ๆเลย พี่ขี่คอผมเลยเหรอครับพี่ นะก็เป็นผีสาวนะเมื่อกี้ แต่งตัวก็ผู้ดีผู้ดีหน่อยอ่า แหมรอบนี้ได้เจอตัวเป็นๆสักที ไม่ได้มาแต่เสียง แต่โอ้มาแบบไม่คาดฝันหน่อยวะโผล่มาตรงหน้าเลย ไหนดูไดอารี่ที่อาเธอร์เขียนหน่อย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันกำลังเขียนสิ่งนี้แต่มีบางสิ่งที่แปลกมากอยู่ในบึงนั่น นี่ไงผีสาวที่เราเจอ แต่งเป็นชุดผู้ดีผู้ดีหน่อยนะเออน่าจะมีชาติตระกูลพอสมควร
I love you, my darling.
ฉันรักคุณที่รักของฉัน
Thing.
ไม่ไม่ใช่ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดเหรอ มาแต่เสียงคราวนี้ กลับมาหาฉัน เขาจะกลับมาหาฉันตามสัญญา เขาจะทำ ฉันรู้ว่าเขาจะทำ แม่ ฉันรู้ว่าเขาจะ โผล่มาเป็นตัวว่ะคราวนี้ อยู่ไกลกันเลยจุดเดิมเลยนี่หว่า จุดเดิมเลย ก็เราจะไปใกล้เธอมากไม่ได้นะเดี๋ยวเธอจะหายไปทันทีถ้าเราอยู่ใกล้เกินไป เพราะฉะนั้นต้องรักษาระยะห่างไว้
Mother, you can be so
แม่คุณใจร้าย คุณใจร้ายมาก
It ain't like that.
มันไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย หายไปแล้ว หายจ้อย พ่อพ่อฉันยกโทษให้เขาทำไมพ่อไม่ล่ะ พ่อไม่พ่อวางปืนลง พ่อวางปืนลงได้โปรด เพื่อหนู เอ่อเพื่อเพื่อสาวน้อยของพ่อ ทะเลาะกับพ่อ อันไหนคน น่าจะมาแต่เสียงคราวนี้
But what am I to do?
แต่ ฉันจะทำอย่างไร
I gave you everything.
ฉันให้คุณทุกอย่าง
Everything I had.
ทุกอย่างที่ฉันมี เชี่ย เชี่ยเข้เข้
No one will have me now.
เอ่อจะจะไม่มีใครได้ฉัน
You said.
คุณพูด
You said all them things.
คุณพูด สิ่งเหล่านั้นทั้งหมด เชี่ยเกือบโดนไอ้เข้ฉกเมื่อกี้ มาเป็นตัวตัวเลยว่ะคราวนี้ โอ้โห มัวแต่มัวแต่ดูซับไม่ได้ดูทางเลยเมื่อกี้ เกือบโดนไอ้เข้ฉกแล้ว โดนฉกเลยนี่หว่าไม่ได้เกือบหรอกโดนเลยแต่ไม่ตาย คุณพูดสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด
Pretty things.
พูดแต่สิ่งดีๆ
But that's all they were.
แต่ไหนล่ะ
Just pretty things.
สิ่งที่พูดมันอยู่ไหน มาแต่เสียง
I'm starting to think you never loved
ฉันเริ่มคิดว่าเธอไม่เคยรักฉัน
You never loved me at all.
เธอไม่เคยรักฉันเลย อยู่สักไกลเลยคราวนี้ โผล่อีกฟากเลย ว่าไงครับเจ๊ มีอะไรอีกไหม
And I thought he was a gentleman.
ฉันเคยคิดว่าคุณเป็นสุภาพบุรุษ
Gentleman indeed.
สุภาพบุรุษจริงๆ
You were just a hillbilly white trash like my mama always said.
แต่คุณมันก็แค่เศษขยะบ้านนอก เหมือนที่แม่ฉันเคยพูดไว้ ไปแล้ว
You ruined me!
คุณทำลายฉัน คุณนั่นแหละ มีอีกไหม แค่นี้ใช่ไหม เดินดูก่อน เผื่อมีอีก
I love you.
ฉันรักคุณ แม่รักแบบเสียงแข็งด้วย เริ่มไม่ใช่แล้ว พ่อพ่อ พ่ออย่าพูดอย่างนั้น
You're gonna make me cry.
พ่อจะทำฉันร้องไห้ ทะเลาะกับพ่อแล้ว อืมมาอยู่ฝั่งนี้ว่ะคราวนี้ ย้ายที่ใหม่แล้ว
Leave, Daddy!
ออก ออกไปนะพ่อ ไปแล้ว
I think I might lose my mind.
ฉันคิดว่าฉันอาจจะเสียสติ ในท้ายที่สุด
And forever!
และตลอดไป เธอเริ่มสติหลุดแล้ว มีอีกไหม มาแต่เสียง พ่อพ่อ วางปืนลงนะ
I'm not your little girl no more!
ฉันไม่ใช่สาวน้อยของพ่ออีกต่อไป เอาเชี่ยไอ้ หมูเวน ชนเฉยเลย กวนตีนมาก อยู่ดีๆก็มาชน ไหนเจ๊มีอะไรอีกไหม
Daddy, get out of
พ่อหลีกทางอย่ามาขวางนะ
Daddy!
พ่อพ่อ
Listen to him!
ฟังเขาก่อน
Hands off of him!
เอามือของคุณออกไปจากเขานะ อืม เริ่มมีการใช้กำลังกันเกิดขึ้น คุณจะแต่งงานกับฉันไหม
We'll have a family of our own.
เราจะมีครอบครัวของเราเอง มีการขอแต่งงานแล้ว น่าจะ หนีออกจากบ้านแล้วนะ เท่าที่ฟังดู น่าจะย้ายออกไปอยู่กับคนรักแล้ว
You love me. Really, I know you do.
คุณรักฉันจริงๆฉันรู้ว่าคุณจะกลับมา
To me.
กลับมาหาฉัน กลับมาได้หรือเปล่า อุ้ยมองมาตรงนี้ด้วย อย่านะอย่าอย่าอย่าพุ่งมานะ
He looks just like you.
เขาดูเหมือนคุณเลย
Just like you.
เหมือนคุณอุ้ย อะไรอะไรกัดขาวะเมื่อ กี้
I left him
หนูปะ
for you.
ฉันทิ้งเขาเพื่อคุณ
I left everything.
ฉันทิ้งทุกๆสิ่ง เอาแล้วเราเป็นหน้าเหมือนสามีเธอเหรอ อาเธอร์ อาเธอร์ไปหน้าเหมือนแฟนเธอ เธอจะพาเราไปอยู่ด้วยปะเนี่ย อย่านะอยู่ใครอยู่มันครับ ผีก็อยู่ส่วนผีไป
Hey, stranger.
เฮ้ยคนแปลกหน้า
I know you've been watching me.
ฉันรู้ว่าคุณแอบดูฉันอยู่
Come, meet me in the swamp.
หาพวกฉัน ที่บึงสิ
By our tree.
ตรงต้นไม้ของเราอะ
Come to our tree.
มาที่ต้นไม้ของเรา
I'm waiting.
ฉันรอคุณอยู่ ผูกคอตายแล้วจะเอาผมไปอยู่ด้วยปะเนี่ย ไปตามคำเชิญ
I love you.
ฉันรักคุณ แล้วเธอก็หายไป อ่ะจุดนี้แหละน่าจะเป็นจุดที่ เธอผูกคอตายนะเออ เสียใจจากเรื่องความรัก อ่าก็น่าจะมาผูกคอตายตรงต้นไม้ต้นนี้แหละ วิญญาณก็เลย เร่ร่อนอยู่แถวนี้ อ่าแล้วก็ มันจะมีดอกไม้ให้เก็บนะเออ เมื่อเรา มาพบเธอครบสิบหกครั้ง จะมีดอกไม้ให้เก็บ อ่าดอกนี้เลย Lady Slipper Orchid ชื่อ Lady ด้วยชื่อผู้หญิง น่าจะเกี่ยวกับชื่อเธอคนนั้นแหละ อ่ะก็สรุปเรื่องย่อคร่าวๆนะก็ เหมือนเธอมีความรักอ่ากับผู้ชายคนหนึ่งที่ ฐานะไม่ค่อยจะดีอ่า แต่แต่พ่อแม่เธอก็กีดกัน ไม่ให้ได้รักกัน ก็เลยมีปากเสียปากเสียกับพ่อกับแม่ และสุดท้ายเธอก็ทิ้งพ่อแม่มาอยู่กับผู้ชายคนนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้ จะแอบไปมีผู้หญิงคนอื่น แล้วก็หนีจากเธอไป ทำให้เธอรู้สึกเศร้าเสียใจมาก จนขาดสติแล้วก็ มาผูกคอตายใต้ต้นบักเขือเขือนี่แหละ อ่ะก็ประมาณนี้แหละ จุดนี้เลยถ้าใครจะมาอ่าเนี่ย แถว Blue Water Marsh ถ้าใครอยากล่าท้าผีก็มาลองดูได้ โอเค ก็ part นี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ เย้